วัดนาเจริญ บ้านนาคอย ตำบลหนองย่างชิ้น อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม โดยพระครูวรเขตกิจโกศล เจ้าอาวาส ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ และขอเจริญพร เชิญชวน พุทธศาสนิกชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ สิบสี่ มิถุนายน ลงทะเบียนและขอปริวาส สิบเจ็ด มิถุนายน ขอมานัต ยี่สิบสาม มิถุนายน ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สถานที่ดี สังฆกรรมดี ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำดื่ม เจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพกันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูวรเขตกิจโกศล ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สอง เก้า พุทธศาสนิกชนผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล ร่วมสมทบบุญได้ด้วยการสแกนง่ายได้บุญที่ คิว อาร์ Code วัดนาเจริญ ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม สั่งสมบุญทานบารมี ณ วัดนาเจริญในครั้งนี้ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่